ต่อไป การออกไปต่างประเทศของยิ่งลักษณ์ นอกเหนือจะเป็นการทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณ โดยหาประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วแต่ยิ่งลักษณ์ยังเป็นการไปแสดงออกและพูดจาอะไรที่ทำลายภาพลักษณ์ประเทศไทยด้วยการตอแหลใช่หรือไม่ ต่อไป ยิ่งลักษณ์และขี้ข้า ปล่อยให้มีการจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันโดยที่ไม่มีการจัดการกับคนที่ทำผิดใช่หรือไม่ ยิ่งลักษณ์ พยายามจะอยู่ในอำนาจต่อไป ด้วยการ ใช้เหล่าบรรดาสมุนขี้ข้า กระทำการรุนแรงกับพวกเรามวลมหาประชาชนใช่หรือไม่ ต่อไปนะครับ ยิ่งลักษณ์ปล่อยให้เหล่าบรรดาข้าราชการ รัฐมนตรี ที่มีอำนาจนั้น บิดเบือนการใช้กฎหมาย กลั่นแกล้งรังแกคนคิดต่างใช่หรือไม่ ยิ่งลักษณ์ เป็นคนใจดำอำมหิต ปราศจากความรับผิดชอบไม่เคยสำนึกในความผิดที่ตัวเองทำรวมทั้งมีคนตายก็ไม่เคยรู้สึกใช่หรือไม่ เมื่อพูดถึงยิ่งลักษณ์แล้ว พูดถึงทักษิณแล้ว มาพูดถึงขี้ข้าของเขาบ้าง ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้าที่ชั่วช้าสารเลวแยกผิดแยกถูกไม่เป็นใช่หรือไม่ ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่ละโมบโลภมาก ด้วยความโลภนั้นจึงเป็นคนเห็นกงจักเป็นดอกบัวยินดีทำชั่วเพื่อลาภยศสรรเสริญและทรัพย์สมบัติจริงหรือไม่ ข้อถัดไป ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่บ้ายศบ้าตำแหน่งจนพร้อมที่จะพายเรือให้โจรนั่งทั้งนักการเมืองและข้าราชการจริงหรือไม่ ต่อไปนะคะ ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่บิดเบือนกฎหมาย ใช้กฎหมาย กลั่นแกล้งและรังแกคนที่คิดต่าง ในลักษณะเผด็จการใช่หรือไม่ ต่อไป ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่หวังจะอยู่ในตำแหน่งและอำนาจต่อไป จึงยุให้ยิ่งลักษณ์ สู้ต่อเพราะตัวเองต้องการผลประโยชน์ในเรื่องของตำแหน่งและอำนาจใช่หรือไม่ ต่อไป ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่สพตอแหลโกหกใส่ร้ายใส่ความ พูดจาออกสื่อแต่ละครั้งล้วนแต่เรื่องโกหกพกลมสร้างเรื่องให้ร้ายพวกเราทั้งนั้นใช่หรือไม่ ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่จะคอยออกมาปฏิเสธ การตัดสินของศาลการวินิจฉัยของศาล และยังเป็นผู้ซึ่ง ทำลายความน่าเชื่อถือของศาลและองค์กรอิสระใช่หรือไม่ ถามว่า เพียงแค่คนสามกลุ่มนี้ หนึ่งคือตัวทักษิณเอง สองคือตัวยิ่งลักษณ์ และสามเหล่าบรรดาขี้ข้าของยิ่งลักษณ์และทักษิณ หากใครศึกษาข้อเท็จจริงอย่างชัดเจน ก็จะสามารถให้เหตุผลกับตัวเองได้ว่า ทำไม จึงต้องออกมาร่วมต่อสู้ในสามยุทธศาสตร์การเผด็จศึกวันที่ 5 วันที่ 13 และวันที่ 14 เป็นต้นไปออกมากันให้ได้10 ล้านคนจนกว่าจะถึงวันชนะของมวลมหาประชาชนขอบคุณครับ